เฮ้ยเดินเก่งว่ะพี่พอดูดิ มานี่มานี่แล้วพี่เหลิมเดินเก่งนะเนี่ยเต่าไม่ต้วมเตี้ยมนะ เฮ้ยเดินเร็วด้วยอ่ะ
เตาเตา
มันมีเต่าเธอ
มีสองตัวนะเนี่ยมีหลาย
โอ้ เต่าตัวใหญ่เลยอย่าเอามือไปแหย่นะ
เขาบอกว่าห้ามให้อาหารเต่าอย่างเดียว
เออเพิ่งเห็นนะเธอมันกลมกลืนมากเลยอ่ะ กลมกลืนกับอะไรนะสีพื้น
มีเต่า อื้อเต่า
รูปหลังได้ไหม ขอสามตัวตรงๆขอสามตัวตรงๆ
อื้อเต่า โอ้โห
<laughs> มันยุ่งอะไรกับฉันเนี่ยมองหน้าพอแปลกๆเนี่ยตัวนั้นมองหน้าพอแปลกๆอ่ะ
ไหน
ตัวอะไรมีอะไรให้กินไหมเนี่ยนดอืม
เอามาอื้อเต่านะ
อ่าจับได้ไหมอ่ะ
ได้
มันไม่ได้ดูตามดิ ทำไมพอเสียวมือ
ไม่เป็นไรหรอกมันแค่หันหลังเฉยๆ
อ๋อหันหลังอยู่จับได้
เฮ้ยลูกเต่า
ไหน
เนี่ย
ไหน
ลูกเต่า
อู้ ตกใจเลยมันอู้ตกใจสะดุ้งเลยอ่ะ จะเรียกอะไรทำไมนุช
วางกินใบไม้เหรอ ไม่เรามาอื้อเต่านะถ้าเต่ามาจับมือนี่ระวังนะ
อืม อืมละอองน้ำเนี่ย เฮ้ยเดินเก่งว่ะพี่พอดูดิ มานี่มานี่แล้วพี่เหลิมเดินเก่งนะเนี่ยเต่าไม่ต้วมเตี้ยมนะ เฮ้ยเดินเร็วด้วยอ่ะ พี่เหลิมไม่ได้เดินช้าเลยนะเนี่ย พี่พอสมันอยากกลับบ้านด้วยอ่ะ
ไม่ได้ ตัว
ไม่ได้เลยเหรอ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เกิน
ไม่ได้
เฮ้ยเดินเร็วอ่ะเธอฉันนึกว่าเดินช้า เอาเอาไปเบียดเขาอีกนะ อ๋อมากินข้าว แล้วทำไมเขาไม่วางกระจายกระจายอ่ะ
เต่าตก ระวังอื้อมันโหดนะเนี่ย
อ๋อ
เต่าเต่ามานี่หน่อย
เรียกอย่างนี้เลยเหรอ เรียกเหมือนหมาเลย
เต่าเต่า
อ๋อ
โหฟันเหมือนปากคนเลยอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยมันมีขาวๆด้วย ขาวๆที่ฟันมัน
แต่ละตัว
มันหิวมันหิวช้ามากเลยอะมันหิวเร็วนะไม่เชื่อเรา
เฮ้ยกินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย การเดินเขาเวลาเขาหิวเขาก็เดินเร็วอยู่นะ
อ่าเขากลับไปที่เดิมแล้วเขาจะนอนแล้วอะ
เขาเบื่อพี่พอสไง
ไม่
เบื่อ <laughs> เบื่อ อันนี้นี่น่ารักกว่าตัวเล็ก
โอ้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 
ๆนี่เดินเร็ว
ค่ะเร็วเร็วมาก
อืม
แม่เต่าตอนนี้กินมุมมามากเลย
ก็อยู่ไม่ได้หรอก